ครับ สวัสดีครับ วันนี้ตาก็ มีน้องๆนะครับ ลูกหลานน้องๆลูกหลานนักข่าวมาที่เถียงนานะครับ ที่เถียงนาครับ โน่นครับนะ ก็วันนี้ วันนี้ก็
คุยไปเลยตาคุยไปเลย
ไม่รู้ว่า น้องๆเขาจะสัมภาษณ์หรืออะไร ไหนแว่นตาเราเนาะ
แว่นตาลุงแว่นตาตาอยู่
ไม่ไม่ใช่แว่นแว่นดำแว่นดำเมื่อกี้
น่าอยู่นะครับในตะกร้านะครับ
เนี่ยเนี่ยแว่นดำอีกแล้วจะเอาหล่ออย่างเดียวเลย
เออ นี่ มันแว่นสายตา
อ๋อ
แว่นสายตาแต่แต่ใส่แล้วก็มันก็ดูดีขึ้นเยอะ
อ่าใส่เลยครับ
นี่
อืม เหี้ย
มันเป็นไง มันเป็นไง ดูไหมครับ ดูไหมครับ ดูคนมีความสุขไหมนี่
อืมบันเทิง
คนมีความสุข ไม่เป็นไรไม่เห็นเลย ตา ตาไม่ส่องไม่เห็นเลย ตาไม่ส่องไม่เห็นเลย
ตาคุยกับแฟนคลับเป็นตาก่อนเลยครับ
ไม่ได้นะเดี๋ยวผมคุยความลับผมคุยความลับเดี๋ยวตาก็มาอัดคลิปของผมวันนั้นอีก
โอ้ตาย ตายแน่ๆเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวตามคุยกับคุยกับเอฟ
พรุ่งนี้เขามากี่โมงละสิบโมงเนี่ยเช้าอีกแล้ว
ซี เลยครับ
เลยปะ แต่พรุ่งนี้พรุ่งนี้ก็แม่งดี
คุยได้เลยครับ
ก็วันนี้ก็
เดี๋ยวถ่ายคลิปให้
อบอุ่นอีกครั้งนะ อบอุ่นอีกครั้ง
ไม่ไม่เกี่ยวเดี๋ยวให้พี่อูถ่ายให้หลังจากพี่มาดามา
ทำไมถึงว่าอบอุ่นอีกครั้ง ก็มีลูกหลานน้องๆนักข่าว
ก็มี ผมว่าจะพาแกไป
ที่เคยมาอยู่ตั้งแต่โน่น สามปีเนาะ ตั้งแต่หกสาม หกสาม หกสี่ หกห้า หกหก เราไม่เคยทิ้งกันเลยนะ อืม บ้านตาน่ะ บ้านตาน่ะ ภูเขาแห่งนี้น่ะ ถ้าหากไม่มีสื่อมวลชนเข้ามา ไม่มีใครรู้จักเด้อ อ่า ถ้ำพระเอกไม่มีใครรู้จักเด้อ อืม ภูเขาหินเหล็กไฟเนาะ
บังบิน ลุงมีนอนที่นั่นทุกวันเนี่ย
อืม ถ้ำเหล็กไหลอะไร ไม่มีใครรู้จัก เส้นทางของเปรมพัฒนานะ สร้าง เพิ่งมีเส้นทางมาปีพศสองพันห้าร้อย
มาเปลี่ยนเสื้อปะ
ยี่สิบห้า นะ นี่กว่าจะได้เส้นทางตรงนี้มา โอ้ยาวนานยาวนานนะ อืม ต้องใช้ โอ้ พยายามมากที่สุดนะ ตาก็ ถ้ามี ถ้ามี ถ้ามีถนนอย่างนี้นะ นั่นแหละ ความเจริญก้าวเข้ามาสู่หมู่บ้าน อืม สู่ตำบล สู่อำเภอ ยิ่งทุกวันนี้ ทุกวันนี้ ยิ่งบ้านกกอก อำเภอดงหลวง ตำบลตูม อำเภอดงหลวงเนี่ย มีชื่อเสียงมากนะครับ นะ ตา อันนี้ตาไม่ได้ชมนะ ตาพูดความจริงนะ ถ้าหากไม่มีนักข่าว ไม่มีสื่อมวลชนนี่ รับรอง นะ รับรองชาวบ้านชาวโลกเขาไม่รู้จักนะ เขาไม่รู้จัก นี้มีตรงนี้นะครับ นั่นแหละที่ตาว่าน้องถึงน้องได้เสียชีวิตลงไปนะ ถึงน้องจะไม่ได้อยู่กับเรา เราสูญเสียหลาน ก็ทำหลานอาจมีบุญบารมีทำให้หลายๆคนรู้จัก รู้จัก อืม มี เอฟ ซี หรือใครที่ อะไรแล้วก็นะ คนที่ทำ YouTube คนที่ญาติพี่น้อง ก็ พอมีมีอยู่มีกินนะพอมีอยู่มีกินอืม แต่บางคนก็
เอาลูกปืนมา
นั่นแหละเนาะอืม อันนี้
ปืนไง
ตาตาพูดถึงตาพูดถึงอดีตนะครับอดีตอดีตก็ไม่นานครับสามปีครับอดีตก็ไม่นานสามปีนะครับเนาะสามปี ตาก็ว่าเออว่ะ อันนี้มันเป็นบุญบารมีบุญบารมีของน้องเขาเนาะเป็นบุญบารมีของน้องเขาทำให้ ตาได้รู้จักช่องวันได้รู้จักช่องแปด ไทยรัฐนิวโชว์
ไทยรัฐไทยรัฐไทยรัฐใครไทยรัฐใคร
สามสี่สามสอง
ไทยรัฐใคร ไทยรัฐไทยรัฐรู้จักใคร
จิริยุทธบุญชู โทษทีนะครับโทษทีนะที่ตาเอ่อพูดตรงไวนะนะ ก็ไม่เป็นไรเนาะคือคือคือแบบว่าเรารู้จักกันเรารักกันเสมือนเสมือนญาติพี่น้องอีกคนหนึ่งนะ อืมพอ พอมีนักข่าวมีอะไรมาเราเราก็อาจจะดีใจบ้างเนาะอืมแต่ว่าส่วนเรื่องอื่นก็ปล่อยไปตามเรื่องปล่อยไปตามเรื่องเนาะส่วนเรื่องอื่นนะ แต่ว่า
โอเค
นี้ก็
ลบลบลบพี่ลบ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 
วันนี้วันที่อะไรสิบแปดนะ ตาไม่คิดว่าน้องๆลูกหลานจะมา
ครับตา
อืม
เล่นกันดิ
คือ
ศูนย์อะ
ก็มีมาครั้งก่อนก็ผิดหวังน่ะเนาะก็ผิดหวังก็ครั้งนี้ก็อย่าได้ผิดหวังเลยเนาะ
ศัตรูตำแหน่งตำแหน่งเก้านาฬิกา
อืม อะไรอะไรมันจะเกิดก็ให้ปล่อยให้มันเกิดไป
ความเร็วลมแปดน็อตต่อวินาที
นะอะไรมันจะเกิดก็ปล่อยให้มันเกิดไป
เอาละ
อืม
มาเดี๋ยวขอสัมภาษณ์ตาหน่อยนะ
ขอให้เรา ครับ
เดี๋ยวผมขอคุยกับตาหน่อย
ได้ครับ
เกี่ยว
สามนาฬิกาลมดูลม
สต็อปก่อน คือเราก็คุยสัพเพเหระนะเราก็คุยสัพเพเหระ
เหรอ <laughs>
คุยไป คุย เวลาเขาถามเข้ามาเขาถามเข้ามาเป็นไงคุณตาวันนี้ทานข้าวกับอะไร
อืม อ่า
อืมเราก็ตอบไปอย่างนี้นะอืม เป็นไงตาสบายดีไหมอืม
ก็เหมือนคุยกับลูกกับหลานกับพ่งกับเพื่อนนะนะแก้เหงาไปแต่ก็มีรายได้เข้ามา
ใช่ใช่ใช่ ใช่ อ่ามันก็จะสนุกสนุกนะมันก็จะสนุกเนาะอืมถ้าถ้าเราไม่คุยมันก็ไม่
อืม
นี้อย่างนี้ก็ลูกหลานมาก็เออดีใจแล้วเนี่ยนะเห็นไหม อืมลูกหลานมา
อืม อืมไอ้นี่ชื่ออะไรนะไอ้เนี่ยไอ้นี่ชื่ออะไรนะ ไอ้เนี่ย ไอ้บุญชูบุญชูเลยนะ
โอ้ <laughs> เจรยุทธบุญชู
อ่า
เอา อ่ะบุญมันมีอยู่สามคนช่วงนั้นเขาอยู่ช่อง มันมีบุญชูบุญนิ่ม
อืม
บุญ อะไรอีกคนหนึ่ง
บุญเพลง
บุญรัตน์
ใครวะ
ไม่ใช่บุญนินไงพี่คิวไง
โทษทีนะโทษทีนะโทษทีนะ
ครับตาขอบคุณคร
นะ คัรับครับครับขอบคุณครับขอบคุณครับเนาะ
บ
ทักทายกันนะครับ
เดี๋ยวเอาไปเลย
เอาใครอ่ะสัมภาษณ์ใคร
ทำ
ผมจะคุยกับตาชาน
แล้วลุง
ทำโครงการบ้านดำริเหรอ
ตาตามาตรงนี้เฮ้ยตรงนี้แสงมันเวอร์เลยว่ะไม่เอาดีกว่า
ไปเลยตา
ทำโครงการบ้านดำริเหรอ
ช่วย
กระจุมึงอ่ะ
วิถีชีวิต วิถีชีวิต
อ๋อ
ไม่เกี่ยวคดีเลยผมอะ
เอาเลย วิถีชีวิตได้คุยไปแล้ว
เมื่อกี้เสียงดังไปนึกว่าถ่ายอินเสิร์ตกัน
ไม่เป็นไรได้
ผมผมอยากกวนพี่ดุ๊กมาด้วยแหละไม่ใช่อะไรหรอก
เอาไอ้เหี้ยพูดไม่ดูเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร คุยกันสนุกสนุก
แล้วดิ
อาจารย์สวัสดีครับ
ได้ปลายัง ได้ปลาปะ
ได้ตัวเดียวโอ้ยเมื่อเช้าตัวปลาตัวใหญ่อยู่นะเมื่อเช้านะ มันเบ็ดมันหักนะมันหักหรือมันขาดนี่แหละ
อัพอัพรอบที่แล้วเข้าแบบใครมา
นฤทธิ์บุญนิ่มไง
เอ้ยลิ้นไม่มาเหรอ
กับใครกับใคร
คนเดียว
ไอ้ลิ้นไม่มาเหรอ
แล้วแกฝากผมถ่ายคลิปอย่างเดียว
หมายถึงไอ้รอบที่เลื่อนอะนะ
ถ่ายคลิปไม่ได้ไลฟ์สดเราถ่ายคลิป
เออ
มาคนเดียวเลยเหรอ
เดี๋ยวอะไรอะไรไม่มีดีเราก็ตัดออก
สวัสดีครับขออนุญาตสัมภาษณ์ตาชาญหน่อยนะครับ นั่ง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 ฝั่งนี้
ต้อง ดูด้วยแกเปิดกล้องหรือยัง
ฮะ นี่เหรอ
เปิดไหม
เปิดกล้องแต่ว่าเราจะไม่คุยเรื่องความลับกันนะ
พ่อแบมอยู่ไหน
เอา ถึงเรารู้เรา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 ก็พูดไม่ได้เพราะเราไม่รู้จักเนื้อหา นี่อะไรถามตาได้นะ
ไอ้ที่มายัง
ไม่เอาตาพูดเก่งเกินไปช่วงนี้
ฮะ
พูดเก่ง
เหรอ
พูดเก่งมากเลย
โอ้ก็พูดตามปกติอะไรนะ
สองชั่วโมงกว่า ก็ผมเลยขอทีมมา
หมาใหม่เหรอตอนนั้นอ่ะ
ใช่
ผมเลยขอทีม
ตัวใหม่เหรอ
เออลูกมาลูกลูก
ผมเลยขอทีมมามาเพิ่มดิพี่มัน
ไม่ใช่ตัว
เออ
ไม่ไหว
ขาวน่ะ
ไม่ใช่ของน้าตาย
อ๋อ
ของน้าตาย
มันตายอ้วนตับเลยอ่ะ
ใช่อ้วนตับเลย
อ้วนตับเลยอ่ะ
อ๋อมันอุดมสมบูรณ์
เดี๋ยวเดี๋ยวปิดกล้องก่อน
เรา ไม่ต้องปิดไม่ต้องปิดถ่ายได้
อยู่ไหนเนี่ย
เหรอ
เออ
ถ่ายได้ก็เอาคลิปใหม่เอาคลิปใหม่ก็ได้
พอเราไปสัมภาษณ์แล้วชอบมีช่องอื่นมานั่งฟัง ผมไม่ค่อยชอบเลยเวลามีช่องอื่นมานั่งฟัง
ใช่มาเลยจ้ะ